มันเป็นประเพณีเขาสมัยโบราณ คนโบราณนะ ของทุกอย่างมันมีที่วัดหมดเลย ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอะ ถ้วยชามรามไหอะไรก็ช่างโต๊ะหมู่อะไร จะเป็นเสื้อจะเป็นอะไร เสื่อสาดอะไรก็เถอะ เวลาใครจะทำบุญเนี่ย ต้องไปยืมวัด ถ้าอยู่นอกๆหน่อยก็ไปยืมที่ถ้ำ ที่ถ้ำของเมืองลับแลที่เมืองบางบทที่ลับแลนะ แต่เขาไม่มีคนอยู่นะฮะ คือไปยืมเขาเนี่ย พอเอางานเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปคืนเขาไว้ในถ้ำนั่นแหละ สมัยก่อน แต่บางวัดเขาก็จะ ไปยืมที่วัดบางหมู่บ้านก็ไปเอาที่ถ้ำพองานเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ไปคืน ทีนี้ เราเอาไปคืนเนี่ยมันอาจจะแก้วแตกมั่ง ช้อนหายมั่ง <laughs> ชามหายมั่งกำลังหายมั่งประมาณเนี้ยเขาก็เลยมีการชำระหนี้สงฆ์ นั่นมันมาจาก สมัยโน้นแหละ หนี้สงฆ์ หนี้หนี้ส่วนรวมว่านะสงฆ์ก็คือส่วนรวมวัดมันเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ของใคร เพราะฉะนั้นการสร้างวัดสร้างวิหารสร้างทาง ถนนหนทางสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ย อานิสงส์มันมากฮะ มากเพราะไม่ใช่ของใคร มันเป็น ของส่วนรวม คนเดินทางไปไหนมาไหนกับภาคสมัยโบราณนะฮะคนที่เกิดเป็นพระอินทร์สมัยก่อนนะ เขา สร้าง ที่พัก สร้างที่พักให้คนเดินทางผ่านไปผ่านมาพัก คือศาลาที่พัก จะเป็นที่นอน ก็มีโบราณเนี่ย ก็เดินทางโดยทางเท้า มันไม่มีรถยนต์ มันไม่มีโรงแรม มันไม่มีที่พักที่พักก็คือวัด ก็คือศาลาส่วนรวม เขาจะทำทางกลางหมู่บ้านมั่งก็ริมบ้านมั่งอะไรพวกนี้ โบราณเขาเป็นงั้น คนเดินทางเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะไปพักเลย มันก็จะมีบ่อน้ำมีที่อาบน้ำอะไรเนี่ย แต่สมัยนี้วัตถุมันเจริญ มันก็ต้องพักรีสอร์ทมั่งโรงแรมมั่งอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าไม่มีสตังก็ไปพักวัดก็ไม่ได้อย่างนะสมัยเนี้ย วัดไม่ให้พัก <laughs> วัดก็ปิดประตู <laughs> ปิดประตูวัดในยุคนี้ พอไปพักแล้ว ของมักจะหายประมาณนั้น ของในวัดหาย อะไรเนี่ยมัน สังคมมันเปลี่ยนไปนะฮะ ทีนี้การชำระหนี้สงฆ์มันมาจากนู่นละสมัยโบราณนั่นแหละ ก็เลยมีการชำระหนี้ หนี้ของส่วนรวมนั่นแหละ เข้าใจไหมจานเนี้ย มันก็เลยลามมาถึงยุคปัจจุบันเนี้ย